ครับทีมงานของเราขออนุญาตเพิ่มเติมสมุดนะครับแล้ว ชาลีชาญ นะครับพระโพทองผิดพลาดขออภัยครับร่วมทำบุญด้วยอีก100 บาทคุณชาลีชาญพระโพทองและครอบครัว100 บาทนางสาวสุกัญญา เหล่า ทองนะครับแล้วก็คุณสายมนคุณประวิทย์มั่นสุวรรณ ครับท่านได้ทอดพระป่าลอยฟ้า100 บาท คุณประวิทย์มั่นสุวรรณ100 บาท เด็กชายหัสกรบุญทอดพระป่า ลอยฟ้างานประจำปีก่อพระเจดีย์ทรายกลับเข้ามาอีก100 บาทก็ต้องขออนุโมทนาบุญด้วยกับรายชื่อรายนามที่ได้ร่วมกันต่อยอดนับเป็นพระทรายกองใหญ่ ต่อเติมนะครับเป็นพระป่าลอยฟ้า นะให้เป็นพระป่าที่กองใหญ่เช่นกันดังนั้นญาติโยมสาธุชนทุกท่านที่จะร่วมกันทำบุญก็ขอเรียนเชิญเจริญศรัทธาที่กองอำนวยการครับมาแจ้งความประสงค์ลงรายชื่อกันได้ วันมโหรสพชมฟรี นะครับมโหรสพชมฟรีโป่งหินเหล็กไฟ ครับจะทำการแสดงในช่วงเวลาประมาณ 20 นาฬิกาดังนั้นในช่วงนี้ยังมีเวลาท่านก็มาแจ้งความประสงค์นะครับมาลงรายชื่อ ด้านหน้ากองอำนวยการครับเพราะว่าตอนนี้ เวลายังเหลือเยอะนะครับเวลายังเหลือเยอะที่ให้ท่านได้ร่วมทำบุญกันดังนั้นก็มาเสริมบุญสร้างบารมีกันก่อนที่จะไปร่วม สนุกกับทีมงานของโป่งหินเหล็กไฟ อนุโมทนาบุญด้วยไปยังครอบครัว จันเสนนะครับครอบครัวจันเสน ครอบครัวจันเสนร่วมทำบุญไว้ อีก100 บาท แก้วพันกิจแก้ว100 บาทนางสาวปริตาโกพฤกษดากร100 บาทคุณยายสมหวังประกาศจูทกุลและครอบครัวได้อุทิศบุญกุศลให้กับคุณพ่อสมพงษ์พุ่มสารี100 บาทนะครับเป็นลูกหลานยอดกตัญญูนะครับคุณลำพึ่งพุ่มสารีครับประชาสัมพันธ์นะครับจากนะครับ ผ่องศรี นะครับแล้วก็ คุณเอื้อมพรกายทอ ร่วมทำบุญเข้ามาอีก100 บาทคุณมนูเด็กหญิงปุรชาผ่องศรี แล้วก็คุณ เอื้อมพรกายทอง100 บาท นางสาวผุษรัตน์ คุณผุษดี นะครับร่วมทำบุญผ้าป่า100 บาท รับนางสาวผุษลักษณ์คุณผุษดีก็ร่วมทำบุญเข้ามาอีก100 บาทอนุโมทนาบุญนะครับ ตรงนี้แหละครับลงรายชื่อได้ครับลงรายชื่อกัน อนุโมทนาบุญด้วยไปยังครอบครัว ตระกูลวิเศษศรี100 บาทคุณจุรีรัตน์วิเศษศรี100 บาทคุณอนุชานาคนวลและครอบครัว100 บาท ครอบครัวตระกูลครูศรีกับร่วมทำบุญเข้ามาอีก100 บาท นะครับแล้วก็ขออนุโมทนาบุญด้วย นะครับไปยัง ท่านที่จะขอขายนะครับท่านต้องมาแจ้ง จะได้มีใส่โบ นะเป็นโบเงินโบทองเดี๋ยวจะได้เชิญขึ้นไปเรื่อยๆเชื่อว่าเต็มแน่นอนครับนะกว่าจะถึง